ร้านซูชิร้านนี้น่ารักมากค่ะ มีกาแฟให้ดื่มด้วย แล้วก็ช่วง1ชั่วโมงก่อน8โมงถึง9โมงเนี่ยเขาจะขายราคาสำหรับนักเรียน คนรักครอบครัวอย่างเรา ก็เหมาสิคะ ประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ปลอดถุงพลาสติก 100% แล้วนะคะ ถ้าเราซื้อเยอะๆ เขาก็จะให้ถุงกระดาษใส่ แต่ถ้าเราซื้อน้อย ก็ถือไปเอง เสร็จแล้ว